กระทังใหญ่กว่าคน ย่างลง โอ้ ระวังล้ม ระวังล้ม นั่นแดดแหละครับ อีหล่าเก็บบ่เนี่ย เอ้ย อีหล่าเก็บบ่ ไปไป มายืนอยู่พี้ ยืนอยู่พี้มันจั่งบ่แดด เออ อีหล่าอย่างๆ ไป เออ อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ
ไป นี่
ตอนนี้ก็เก็บหมากถั่วขึ้นมาเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งดูหมากถั่ว หาถุงใส่ พี่น้อง หมากถั่วก็ได้อยู่คุหนึ่งพี่น้องเอ้ย ป๊าด ไปให้พ่อให้แม่เพิ่นตำอยู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ ฝากญาติพี่น้องอยู่เถียงใกล้ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นตำกินเนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็สิพาน้องมิวกี้กับแม่เพิ่นไปหาเก็บหมากถั่วพี่น้องเอ้ย เก็บหมากถั่วอยู่สวนริมฝั่งของเนาะ หมากถั่วเฮาก็บ่ได้เก็บมาสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าว่าห่าวเบิดแล้วบ่จักเนาะ หมากถั่วกินนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย เก็บมากินก็มื้อละกำสองกำเนาะ ก็บ่ค่อยยากเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นก็เก็บเมือให้แม่เพิ่นถุงยางบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อสาวพรเพิ่นเมือจักสิเหลือหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเก็บเมือไว้หลายๆ เนาะ เมือไว้กินอยู่บ้าน เนี่ยมันห้าวมันหยังอะไรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปเก็บอีกเนาะ ลงไปเก็บว่าสิเมือไปให้พ่อเพิ่นอยู่นาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เก็บหมากถั่วแล้วก็สิพาเพิ่นไปหลิ้นนำพ่อเพิ่นอยู่นาเนาะ ให้เพิ่นไว้ตำพี่น้องเอ้ย ย่าง ตุ๊จ้าไว้ ตุ๊จ้าป้าลุงไว้ ตุ๊จ้า ตุ๊จ้า
สวัสดีค่ะป้าลุง
สวัสดีค่ะ ตุ๊จ้าสองมือ
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
นี่ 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 นี่ไว้
สวัสดีค่ะ งาม
งาม เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่
สวยๆ โอเค
เอ้ย เดี๋ยวบ่กี่มื้อก็ได้เมือบ้านแล้ว แต่วันอาทิตย์สิเมือส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปยัง อยู่พี่ก็ บ่มีทางไปพี่น้อยลิ้นแต่บอลเก่านอกวนไปวนมาเพิ่นก็เบื่อ บ่มีหมู่ลิ้นพี่น้อย เดี๋ยววันนี้ว่าสิพาไปหา ลิ้นอยู่น้ำพ่อใหญ่เพิ่นเนาะน้ำพ่อปู่เพิ่นอยู่หน้าเพิ่นแหละพี่น้อย ย่านเพิ่นเหงาเพิ่นยังพาเพิ่นไปหาลิ้นหาหยังเนี่ย เอ้ยผมถือกระถางระวังล้มระวังล้ม เฮ้ยย่างไป เอ้ย กระถางใหญ่กว่าคน ย่างลง
มันเป็นหน่อไม้อ่อนขึ้นสูงๆหน่อไม้ต่างไฟหรือแคบนะ เอาไปแกงภูเขาสุก
โอ้ระวังล้มระวังล้ม คอยแล่นคอยแล่น
ยึดมาทันเลย
ระวังตกระวังตก
เจ้าที่เห็นมันค่ะ
บ่ลาวแล้ว
ไอ้
เจ้าของแล้วเหรอ ระวังตกระวังตกจูงเอาลูก
เอ้ยเดี๋ยวว่าจะเอาชีอูบมันก็เลยบริขามาหรอวะ
นั่นแดดแหละครับ
เดี๋ยวแม่ดาว
ข้าวโพดเพลมารอบหน้าเพลมากำลังนั่น กำลังเป็นหมากน้อย กำลังออกดอกพี่น้อย
ลูกสาวแม่ แม่อุ้มมะ
โอ้ยบัดลงมาผัดแดดบัดอยู่ บัดนั่งอยู่เฮือนผัด
มันบดอะไรกิน
บด มันคึ้มนะพี่น้อย
ได้อยู่เบิ่งลูกจับไฟ
ไปจับสายไฟเด้อ
ยืนที่หอบป่ามข้าวโพด
ไปนั่งอยู่ป่าข้าวโพด
ได้ไปจับไฟเด้อ
เอาน้ำคลองขึ้นมาได้ 3-4 มื้อเลยพี่น้อง
ไม่เปิดเลยที่มัน
เปิดแล้ว ต้นข้าวโพดก็
จะไปฮดหัวได้ไหมมึง
บัวโฮดมันเนาะนี่แต่
นี่ยืนอยู่ห่มตัวนี้
โอ้แดดดื้ออยู่หันแหละลูกอยู่หันแหละผู้มักถั่วเหี่ยวบ่อะไรพี่น้องห้าวบ่อะไร
เอายืนอยู่ วาง อะไร
กินบ่ทันเนาะนี่ คือซุ่มนี่นี่
หมากวันนี้ มันยังบ่ออกบัวคือบ่เห็น โอ้เริ่มเป็นหมากเลยเด้หมากข้าวโพด
โอ้ยข้าวโพดห่าวแล้ว
บักโดโด้มานำ
ซุ่มมันยังบวมยังไงเก็บมาลด
ว้ามักสลีเจ้าอันต้นละหมากช่องหมากกำลังเริ่มออกดอก
ซุ่มนี่ห่าว
มันเป็นหมากให้ในต้นให้ดอก
เนี่ยพี่น้องเนี่ยเริ่มมากแล้วเนี่ย
ลายืนอยู่นี่เด้อลูกเด้อบนอื่นมันแดดลายืนอยู่นี่เด้อเก็บ
ข้าวโพดที่เริ่มมากแล้วเนี่ยใกล้จะได้กินมากเลยเมื่อกี้เลย พอได้ละมารอบหน้าได้กินมากเลยข้าวโพดเนี่ย แถวริมฝั่งที่พี่น้องมันเจือนมันอย่างเนาะน้ำเสาะน้ำอย่างตะฝั่งเจือน ต้นก็เสียหายหลายอยู่
ถั่วมันยังสิได้กินดนเติบอยู่นะคะเนี่ยจะหด มันกว่าดอกมันก็ยังลาย
โอ้ยหมากอ่อนอย่าไปเก็บกูลูกป้าตะดึง
ป้ากำลังเริ่มมัน อ๋อ พี่ยืนอยู่ห่มพี่
จะมากน้อยมันจะไปเด็ดเลยลูก ไว้ให้มันใหญ่
ยืนห่มไว้ ห้อนห้อนข้าวเก็บกันเอาเก็บกันหลังอ่อนๆมัน
เก็บเมื่อให้พ่อเพิ่นตำอยู่หน้าพี่น้อย ซุปมันห่าวกับพอดีแหละเอาไว้เห็ดต้มหวานเนาะในมัน
ตัวใดมันแก่แล้วก็ปะไว้เห็ดเอาในมันซะ ตัวใดมัน
โอ้ยหมากอ่อนๆกระเด็ดนะ
เอาตัวอ่อนลายแล้วมันเลย
หลายบัดมือจะเมื่อเก็บเมื่อหลายๆ ผู้สวนนะแห่งลายพี่น้องเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะเจ้าของเพิ่นไปข้ามไปฝั่งไทยผู้ ไป
ไป
สมดอกหมกพริก
อันนี้นี่ โอ้โหเป็นหมดทั้งเทิงโอ้ยเสียดายมันเหี่ยวกันเลย จะบอกเอาน้ำมาสาดนี่ หมากมันก็เหี่ยวแล้ว โอ้ยลูกก็จะแม่นว่าจากบืนมานำเนาะ เบิ้งแม่ที่ปีนไปเอาเก็บเป็นเทิง
เปิดน้ำฮดเลยแบบว่าน้ำมันไหลลงตามร่องบ่มันแตกมันยังแล้วแบบมันตะฝั่งมันเจือนแบบนี้มันน้ำมันไหลแล้วมันสุดลงเลยตะฝั่ง
เอาแต่กระไรนี่ให้กิน โอ้ยลูกจ่องไปว่า
อย่า <laughs> โอ้ยหมากน้อยๆกระดึงนะมิวกี้
นี่เห็ดเรียบกันเลย
นี่ข้าวโพดกำลังกินมานะข้าวโพดข้าวเหนียวนะฮะ ตัวแดงๆนะ
สบาย ฮ่า
อ่า
แม่
โอ้ท่านน่ะก็เจ้าปลูกงาม
เจ้า
พอเป็นน้ำดินเนี่ยได้แต่ละบ่อนกะคืออันนี้มันเป็นแบบว่าดินตมเลยอันนี้นะมันบ่มีทรายปน
หมดเจ้า
คือทางนั้นมันเป็นแบบว่ามีทรายมีหยังแน่ มันเลยแบบ ดินมันก็สิบ่แน่นบ่หัดคือบ่นี่ล่ะดินมันหัดมันหยัง
โอ้ยมา
ถั่วกับพี่น้องโอ้
จ่องแข่งจ่องขา
กูเนาะนี่ แต่มากใหญ่ๆอ้าวดึงอันนี้ก็หักซ้ำนี่ดึงขาดซ้ำเลยนี่
ได้มา
มันแดดไปอยู่ห่มข้าวโพดผัวไหม อีกี้กับโบ
แต่ซ้ำกินนี่บ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยคำสิเก็บไปขายกับมันบ่พอสิได้ขายพี่น้องเอ้ย ขายได้ละเล็กละน้อยก็ได้บ่อยาก
ทั่วแน่
นั่นไปขายไปได้เนาะ ครับเก็บไปขายก็สิได้ดอก 5-6 กรัม
ช่วย ช่วย
ขับกินกับเรือขับคายกับบุพอคายเอา
แม่น เขาว่าเขาปลูกแบบว่าเต็มเบิดคือทางไหนคือทางนี้โอ้เก็บนี่พ่อขายได้ของเพิ่นนี่พี่น้องนี่
หลายเลยนะ
อันนั้นลายนะเพิ่นแบบว่าเพิ่นเน้นปลูกหมักถั่วแล้วก็ปลูกมันเนาะ ลาย
ปึ๊บ
คือประจรผัด ปลูกข้าวโพดพี่น้อย
เน้นข้าวโพดดีกว่า
ปลูกข้าวโพดเน้นข้าวโพดหลายกว่า หมักถั่วกับปลูกได้แต่ซ้ำกินแล้วพี่น้อย ครับสิเก็บขายกับมันพอกระเทินเนาะ
ตัวนี้มันโค้งเลยใหญ่เลยเนาะ
กู ไปแม่ไปแม่
ขนาดนี้ทั้งเถื่อมันเหี่ยวไม่ได้เหี่ยวย้อนมันแก่เลยมันเหี่ยวย้อน
จะมิวกี้
กกมันเหี่ยว
เหี่ยวยามมันแดดมันยังอะไรยามนี่
อ่ะแม่นกกมันเหี่ยวมันดินโคแห้งอะไรนั่นนี่นะ
มิว
บ่ได้โหด
เฮ็ดหยัง
อันน้ำหมอกกับบุตกว่าพอได้ให้มันมีความชื้นหน่อย
เที่ย
อีกกี่ชูเอา
เออกี้ถือเอา กินที่เอามิกี้ไปบ่หาพ่อปู่ ไปบ่หาพ่อปู่อยู่นะ
หาปูปูนะ
ไปหาพ่อปู่อยู่นะพ่อปู่อุ้มเห็นบ่พ่อปู่ปู่มี จี้ไปหาหอยเห็นบ่ ไปบ่หาใหญ่คง ไปหาใหญ่คงบ่
นะครับนึกกี้
เออใหญ่คงอุ้มมิวกี้
มา
ไหนพี่น้อง หลายอยู่ได้เก็บก็ได้อยู่ดอกทุ่งยางหนึ่ง
ไปเฉย
อีลานางลีนจะนี่ด้วยอีลาอย่าไปใส่เด้อเบิ่งพอเลาะเบิ่งข้าวโพดก่อน แถวนี้มันน้ำบ่ถึงพี่น้องเอ้ย เริ่มเหี่ยวเริ่มหยังเนาะต้นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด นี่ซึ่งนี่ใหญ่เบิดแล้ว เริ่มออกดอกเริ่ม เป็นมากเลยพี่น้อง เริ่มใส่มากแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นปุ่มมัน มันกับปลูกบ่หลายปานใดพี่น้อง ปลูกไว้พอได้ขวด ให้มิวกี้เนาะ พอได้ขวดมุกให้มิวกี้กิน
แหนมเนี่ย
ถ่ายอยู่เนี่ยลูกมันแดดบุไปใส่เด้อถ่ายอยู่นี่ละ
เกือบมีหมวกมึง
สาลีก็กำลังเริ่มเป็นหมากน้อย ต้นมันบ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้องต้นน้อยๆเพียวๆเนาะ นี่คือแถวนี้น่าสิพักใหญ่อยู่แถวนี้ เพราะต้นมันสมบูรณ์อยู่ทางนี้เนาะ คือของกระเจ้านะพี่น้องเพราะเบิ่งคือสิพักใหญ่เนาะมันต้นใหญ่ต้นหยัง
คำล้ำมันใหญ่ๆนะมากมันใหญ่
แม่น
ของเจ้าเพราะว่ามันสูงขึ้น มันถี่พ่อปุจัก
จังไรนะ
ว่าอีนางเก็บเองมันจะได้กำหนึ่งนะ
ค่อยแล้วเจ็บให้เอ้าเหี่ยวเลย
มัน
พี่ลูกบ้านนั่งอยู่ห่มพี่ไว้
โอ้ยแดดได้พักกันลงแคมคอ
ผู้แล้วพักอยู่เขาปลูกอยู่ในสวนผู้แล้วสีหมากใหญ่ ต้นมันสมบูรณ์เนี่ยมันนั่นหักจังไรข้าวโพดเข่าเนาะข้าวโพดข้าวเหนียว
มา
เขาเนี่ย
ต้นข้าวเหนียวบ่ค่อยใหญ่ไปเลยเนาะบ่คือข้าวโพดเหลืองข้าวโพดเหลืองข้าวโพดหวานมันสิพักใหญ่ได้ อวบๆใช่ไหมหนึ่งเพราะนั่นกันนั่นแหละเก็บรถแล้วพอได้ตำได้ยังตำแซ่บ
ตามเพียว
ตำมักถั่วบ่จ้อนพันมักอวบๆเลยพี่น้องอวบๆแบบนิ่มๆจังหน่อยตำมันจัง อันนั้นเนาะ
เงามันไม่ใช่เงา
ถ้าหมักมัน
บัว่าเครือเดียวเงาเดียวหรือลายเงาลายเงากันเนาะ
ยังแข็งยัง
หาหดคือบนเงา
แม่
เฮ้อ เออคือขึ้นแล้วลูก
แม่
ฮะ อีหลาเก็บบ่เนี่ย เอ้ยอีหลาเก็บบ่
เดี๋ยว
ไปไปมายืนอยู่พี่ ยืนอยู่พี่มันจำบ่แดดเอ้ยอีหลาอย่างๆไปเอ้ยอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ นี่พี่น้องทางนี้โอ้ทางนี้มากใหญ่อยู่นี่ มากใหญ่อยู่ยังมากอ่อนอยู่พี่น้อง ถ้าเพิ่นใหญ่เต็มที่ก็คือสิมากใหญ่อยู่เนาะนี่คือทางนี้พี่น้อง พี่น้องมา ไปเลยระวังล้มระวังล้ม ฮ่า
มีที่เป็น
ทางนี้สิเป็นบ่อน นั่นพี่น้องเอาทางลงนั่นเนาะ ได้น้ำขึ้นมาพี่น้อง
ของมันเป็นหมู่
เนาะ
ลามาบัดหน้าได้กินต้มหมักลีนะ
ได้น้ำคลองขึ้นไปไว้หดต้นไม้พี่น้องไว้เก็บใส่แท่งใส่สระไว้เนาะ แต่ฝั่งมันเจือนพี่น้องนี่ เจือนบ่อนน้ำไหลลงมาเนาะ
ตอนนี้ยังเปิดอันนั้นที่เลย
แต่ฝั่งเจือนนี่ต้นข้าวโพดครับแต่
มันลดลงละลาย
ตัวยังน้อยเดียวพี่น้องจังสีเจือนนี่
ป้าดินใหญ่เติบเลย
ป้าข้าวโพดก็กำลังเป็นหมากเนาะครับเจือนลงไปนี่ว่าไม่ได้กินหมากแล้วนี่
คือเหลืองเนาะต้นสลีตัวนะ
ไป อ้าวตัวข่อยเอามาปลูกใหม่เด้ ตัวก้นแล้วเอาไปปลูกไปนิบใส่
นี่แถวนี้แตกเหิบเบิดเลยว่ะ
นี่พี่น้อง ซุมปลูกใหม่กะ
อันแตกเหิบจะฝั่งเขื่อนนะ
แล้วก็ป้าแต่จักแมงยังมากินนี่แมงไหม้แมงยังมากิน
สลีกำลังเป็นหมากน้อยมากมื้อน่ะกำลังดอก
ซุ่มอยู่ฝั่งคลองก็ขึ้น เขียวเลยได้เริ่มใหญ่แล้วเด้ ซ้ำกันและกับซุ่มอยู่สิปลูกไว้อยู่ในบ้านนะ แต่ในบ้านสีงามกว่าเนาะอันนี้มัน ซุ่มนี่สิปลูกก่อนได้พี่น้อย ปลูกก่อนกับบ่ค่อยงามอยู่ทางแถวบ้านเนาะ
มันลดลงละลายกว่านี้จะตังกูอีก
ถ้ามันลดลงไปก็สิปลูกหมักถั่วเลยใส่
อีกสั้นหนึ่งเนาะ
อีกสั้นหนึ่งสิปลูกหมักถั่วใส่
ถั่วเนี่ยจังลดลงไปพูดจังมักสลีอีกเนาะ เอาเป็นตามลำดับไปเพราะว่าซุ้มนี่แก่เบิดมันเหี่ยวแห้งเบิดเดี๋ยวหน่อยก็บ่ได้กินเนี่ยนะ
แม่น
แล้วก็ปลูกรุ่นแทนไว้พอได้กินกับก้นเจียว ปะนี่ เก็บมาเหลือแต่หมากน้อยกับหมากมัน
เก็บไว้ผู้ยังฟังนะ
ฟังได้
ฟังทางนั้นเด้อ
เออฟังนะขอยังพอทันเก็บปะปะ
เก็บมาอย่ามันห่าวมันยัง
มาอีหลาแดดอุ้มเอาลูกไปยืนที่ห่ม
ตอนนี้ก็เก็บหมักถั่วขึ้นมาเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งดูหมักถั่วหาถุงใส่ พี่น้องหมักถั่วก็ได้อยู่คุหนึ่งพี่น้องไอ้ป้าด ไปให้พ่อให้แม่เพิ่นตำอยู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิไปฝากพี่ฝากน้องเนาะฝากญาติพี่น้องอยู่เถียงใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นตำกินเนาะ อยู่นี่ก็โอ้กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย อันนี้เก็บรอบหนึ่งได้พี่น้องนี่ ตอนนี้ก็ยังเก็บบ่ทันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ยันเอาไปแล้วยันกินบ่ทันเนาะ ผู้ใดบ่ซับพอดเพิ่นเมื่อผู้ใดจะให้เพิ่นเก็บเมื่อหลายๆพี่น้องเอ้ย มาฝากที่ฝากน้องเนาะอยู่แถวบ้าน นี่ ไปเด้อไปเด้อไปไปเดี๋ยวหาถุงยางใส่กับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเก็บใส่ถุงแล้วก็ได้ถุงยางบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ถ้าเอาไปขายก็ได้หลายสิบอยู่ได้เนี่ย บ่ฮู้ว่าไปแม่เพิ่นสิอยู่หน้าหรือบ่เนาะบ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นอยู่หน้าหรืออยู่บ้านพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นอยู่หน้ายังว่าให้แม่เพิ่นเอาเมื่อกินเมื่อหยังเนาะเมื่อฝาก ป้าฝากลุงอยู่ทางบ้านพี่น้องเอ้ย บ่จอนก็ไปฮอดแต่หน้าเนาะก็ไปให้พ่อเพิ่นอยู่หน้าแหละ
เออใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเอาของ
มิวกี้ก็อยากไปเลยพี่น้องอยากขึ้นรถแล้วเนาะเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่จอนนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีป้าลุงหน่อยไว้ สบายดีโอ้ยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วพี่น้องสบายดี